นี่ค่ะ วันนี้มารีวิวแป้ง LOHASYS นะคะ อันนี้หมดแล้ว อันนี้หยกใช้มา 2 เดือนกว่าแล้ว เดี๋ยวเปลี่ยนตลับใหม่ เปลี่ยนแพ็กเกจใหม่นะ แกะซองใหม่ วันนี้เป็นสิว เดี๋ยวมาดูกันว่า ทาแล้วจะแบบปกปิดได้เลยไหม อันนี้ทาแค่ตัวเดียวก็พอนะคะ ไม่ต้องใช้รองพื้น ไม่ต้องใช้คอนซีลเลอร์ ใช้ตัวเดียว ใช้อันนี้ตัวเดียวเลย แกะไป เป็นแบบนี้นะคะ นี่พับใหม่ รอยสิว กระ ฝ้า ได้หมด แล้วก็รอยดำ ทาให้ดูทีละครึ่งนะคะ